สวัสดีครับทุกท่าน คลิปแรกนี้ผมก็นำเสนอพระกริ่งปวเรศยุคต้น ที่สร้างในสมัยรัชกาลที่สาม เท่าที่มีอยู่ในครอบครองของผม มีการสร้างไว้สามครั้ง ครั้งแรกเมื่อปีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ครั้งที่สองปีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า และครั้งที่สามปีพศสองพันสามร้อยแปดสิบ ซึ่งในการสร้างพระกริ่งปวเรศในครั้งที่สาม มีการสร้างไว้ มากกว่าสิบพิมพ์ เนื่องจากว่าในปีพศนี้ พระวชิรญาณเถระ หรือสมเด็จ พระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้ามงกุฎ ได้เป็นเจ้าอาวาส อันดับหนึ่งแห่งวัดบวร ท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่สิบสี่ปี เมื่อถึงปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จสวรรคตในวันที่สองเมษายน พศสองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ พระราชวงศ์ และเสนาบดีมีมติเห็นชอบ ให้ถวายราชสมบัติแก่พระมงกุฎวชิรญาณ พระองค์ทรงลาผนวดเมื่อวันที่หกเมษายน ซึ่งตรงกับวันจักรี และทรง รับการบรมราชาภิเษก เมื่อวันที่สิบห้าพฤษภาคม ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชาของปีนั้น และทรงได้รับการเฉลิมพระปรมาภิไธยโดยย่อว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เรื่องการสร้างพระกริ่งนั้น ไม่มีเอกสารหลักฐานจดบันทึกเอาไว้ ว่าอยู่กับท่านใด มีแต่เพียง พยานวัตถุ ที่เป็นพระกริ่งปวเรศเนื้อสำริด ที่ผมจะนำมาโพสต์ให้ชมต่อไป คำบอกเล่ากับพยานวัตถุ สิ่งไหนจะสำคัญกว่ากัน ประวัติศาสตร์มีการเปลี่ยนแปลง จากการ ค้นพบวัตถุโบราณใหม่ๆที่ใช้หลักวิทยาศาสตร์ในการคำนวณ ความเก่า อายุของวัตถุโบราณนั้นๆมีการตั้งสมมติฐาน และค้นคว้า หาความจริงต่อไป ว่าเป็นไปตามตั้งสมมติฐานเอาไว้หรือไม่ เช่นเดียวกับพยานวัตถุ ที่เป็นพระกริ่ง เนื้อสำริด มีการต่อโค้ดหยดน้ำ ที่ใหญ่กว่าโค้ดเม็ดงา ที่พอจะสันนิษฐานได้ว่า มีการสร้าง ก่อนพระกริ่งปวเรศเนื้อนวะกับดำ เพราะความเก่าของโลหะ เนื้อสำริด ที่สร้างก่อนเนื้อนวะกับดำ ยุคสำริด เป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์ ที่มนุษย์รู้จักใช้ โลหะสำริด พระกริ่งจีนใหญ่ พระกริ่งนอก เป็นพระเนื้อโลหะสำริด สีทองดอกบวบ ผิวสนิม เป็นสีมันเทศ หรือน้ำตาลแก่ เข้าสู่ประเทศไทยในสมัยกรุงศรีอยุธยา นับอายุจนถึงปัจจุบัน ยาวกว่าพันปี ก็เป็นข้อสันนิษฐานได้ว่า พระกริ่งปวเรศยุคต้น สร้างเป็นเนื้อสำริดแบบเดียวกับประเทศจีน ด้วยพึ่งจะเริ่มมีการสร้าง มีการลองผิดลองถูก ทำให้พระกริ่งปวเรศยุคต้น มีผิวโลหะหลากหลาย มีทั้งน้ำตาล เหลือง แดง แต่มีพระกริ่งปวเรศชุดหนึ่ง มีสีแดงเข้มเกือบดำ หรือแดงปนดำ แบบเดียวกับ เนื้อในของผล ทับทิม ผมตั้งชื่อว่าพระกริ่งปวเรศชุดนี้ ว่าพระกริ่งปวเรศเนื้อทับทิมสยาม พระกริ่งปวเรศยุคต้นนี้ มีชุดพิเศษ ที่มีจานอักขระ จานปีพศ ปลุกเสก หลายครั้ง หลายพรรษา ในสมัยรัชกาลที่สาม ที่ใช้จศหรือจุลศักราช แต่องค์พระกริ่งปวเรศ จานคำว่าพศ เนื่องจากว่าคณะสงฆ์ ให้ใช้คำว่าพศ ตั้งแต่เดิมในสมัยอยุธยา อาณาจักรกับศาสนาจักรแยกกัน ในสมัยก่อน พระจะขึ้นธรรมาเทศก็ต้องประกาศศักราชก่อน ลองไปค้นหาความจริง เพิ่มเติมได้ครับ มีอีกเรื่องหนึ่ง สมัยที่หลวงปู่โต ถูกรัชกาลที่สาม ขับออกจากแผ่นดิน หรืออาณาจักรของพระองค์ เนื่องด้วยเทศไม่เข้าพระกันของพระองค์ ก็หลวงปู่โตยกเรื่องญาติ ในเชื้อสายของอินเดีย ได้สมรสกันเอง ทำให้บุตรที่เกิดมามีความผิดปกติทางสมอง ซึ่งมากระทบกับเรื่อง ในพระราชวัง รัชกาลที่สี่ทรงกิ้ว จึงขับหลวงปู่โต ออกจากอาณาจักรของพระองค์ แล้ววันหนึ่ง รัชกาลที่สี่เสด็จไปที่วัดระฆัง เพื่อถวายผ้ากฐิน ได้ได้พบหลวงปู่โตในโบสถ์ พระองค์ก็ตรัสถามหลวงปู่โตว่า เรากับท่านออกจากอาณาจักรของเราแล้ว ไฉนท่านยังอยู่ที่นี่อีก หลวงปู่โต ก็ทูลตอบพระองค์ไปว่า อาตมาอยู่ในพุทธจักร ไม่ได้อยู่ในอาณาจักรของพระองค์ รัชกาลที่สาม ได้ยินหลวงปู่โตตอบเช่นนั้นก็ไม่ว่าอะไร และถามหลวงปู่โตต่อไปว่าท่านบิณฑบาตอย่างไรฉันอย่างไรเข้าห้องน้ำอย่างไร หลวงปู่โตก็ตอบไปตามความเป็นจริง เมื่อรัชกาลที่สาม ได้รับคำตอบเป็นที่พอใจแล้วก็เสด็จกลับ แต่ก่อนเสด็จกลับก็บอกให้หลวงปู่โตอยู่ในอาณาจักรของพระองค์ ได้ต่อไป ก็ไม่รู้ว่าพระองค์แอบยิ้มหรือเปล่า ที่ได้พบหลวงปู่โตแล้ว คือไม่มีใครจะปุจฉาวิสัชนา ได้รู้ใจพระองค์เท่าหลวงปู่โตแล้ว ส่วนเรื่องรอยจาน คงไม่จานในปีแรกที่สร้าง แต่จะมาจานปีสุดท้ายของการปลุกเสก รอยจานบางองค์ดูเก่าบางองค์อาจจะดูใหม่ ซึ่งจะเป็นการจานใหม่ รอยจานจะขึ้นเงา เพราะสนิมโลหะที่คลุมองค์พระอยู่บางมาก รอยจาน มีรอยขีดนิดเดียว ถึงเนื้อในองค์พระที่เป็นสีทอง หรือสีทองแดง ที่เป็นโลหะหลัก ในส่วนผสม ของการสร้างพระเนื้อสำริด พระกริ่งปวเรศ ที่อธิษฐานจิตปลุกเสกหลายพรรษา พลังพุทธานุภาพย่อมสูงมาก สูงกว่าพระกริ่งปวเรศเนื้อนวะกับดำ ยุคปลายหลายเท่า แม้แต่พระกริ่งปวเรศที่สร้างในยุคเดียวกัน บางท่านอาจจะสงสัยว่าพระกริ่งปวเรศ ที่ปลุกเสกหลายพรรษา มีจริงหรือ และพลังพุทธานุภาพ สูงกว่าพระกริ่งปวเรศทั่วไป โดยเฉพาะพระกริ่งปวเรศเนื้อ นวะกับดำ พลังพุทธานุภาพ หรือจะเป็นพลังขององค์พระ เวลานี้ยังไม่มีเครื่องพิสูจน์ได้ว่า พลังในองค์พระมีจริงหรือ และมีความแรง คิดเป็นตัวเลข ระดับไหน แต่เชื่อได้ว่า มีหลายท่าน ที่สนใจ เรื่องการสัมผัสพลัง และก็มีหลายท่านที่สัมผัสพลังได้ แบบที่เห็นใน YouTube ก็จะมีการใช้ลูกดิ่งหรือเพนดูลัม การใช้เพนดูลัม มีใช้มานานแล้ว หลายประเทศแถวยุโรปของบ้านเราใช้เพนดูลัม หาน้ำบาดาลก็มี การใช้เพนดูลัม ฝึกฝนเล็กน้อยก็ทำได้ การวัดคืบ เห็นหลายคนก็ทำได้ การวัดคืบจะให้สิ่งที่กำหนด หรืออธิษฐานได้ ออกมาสั้นหรือยาว การสัมผัสพลัง โดยการจับองค์พระ กำหนดจิตอธิษฐาน ผู้จับพลังจะมีอาการต่างๆ แล้วแต่พลังพระเป็นแบบไหน แคล้วคลาดคงกระพัน เมตตา โชคลาภ แต่วิธีนี้ รู้เฉพาะตัวเอง ส่วนสองวิธีแรก คนอื่นมองเห็น แต่จะเชื่อหรือไม่เชื่อเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ในการสัมผัสพลัง ของผม จะจับองค์พระก็ได้ไม่จับก็ได้ เมื่อกำหนด จิตอธิษฐาน ถ้าใช่ในสิ่งที่อธิษฐาน กระแสพลัง ทำให้จิตรับรู้ ร่างกายมีการตอบสนองเล็กน้อย แต่ถ้าไม่ใช่สิ่งที่ถามก็จะไม่เกิด อะไรเลย เฉยๆ นี่เป็นการตรวจสอบเบื้องต้น ว่าพระองค์นี้แท้ มีพลัง หลวงปู่โตร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกด้วยหรือไม่ มีหลายคนที่มาขอแบ่งปันบูชา พระของผม เขาจะส่งรูป พระ ที่ผมโพสต์ไว้มาถาม ว่าพระยังอยู่ ไหม ยังไง ผมดูพระไม่เป็น ผมจะรู้ได้อย่างไร ว่าเป็นพระแท้ ผมก็บอกเขาไปว่า ให้เพ่งที่รูปพระ และอธิษฐานตามผม เช่น พระกิ่งองค์นี้ หลวงปู่โต ร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกด้วยหรือไม่ ข้าพเจ้าขอชมบารมี อธิษฐานเสร็จ ตัวเขาเอง จะมีอาการขนลุกทั้งตัว นี่เป็นพระที่มีพลังแรง ถ้าเป็นพระสมเด็จทั่วไป จะมีอาการขนลุกที่แขน แต่เมื่อเขาพอใจที่เขา จะบูชาพระของผม เขาเป็นคนสัมผัสพลังพระด้วยตัวเขาเอง ไม่ใช่ผมเป็นคนที่สัมผัส การสัมผัสพลังพระ การสัมผัสพลังพระ ระยะทาง หนึ่ง พันสองร้อย กิโลเมตร นายตำรวจท่านหนึ่งที่อยู่ทางใต้ ก็ได้สัมผัสมาแล้ว โดยการส่ง ข้อความทางไลน์คุยกัน แล้วท่านก็สามารถ สัมผัสพลังพระได้ แต่เป็นพระของท่าน แล้วผมให้ท่านอธิษฐานตามผม เพราะท่านไม่รู้ว่าพระของท่านใครเป็นผู้สร้างใครเป็นผู้ปลุกเสก พอดีท่านมาเจอข้อมูลในบล็อกห้อยพระถูกโฉลกของผม เป็นพระ ชุดเนื้อดิน บรรจุกิ่ง หลวงปู่โตร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสก วิธีการเช็ค พลังพระแบบนี้ผมเชื่อว่ายังไม่มีการพูดถึง ในเพจ เฟซบุ๊ก ของผม จะลงเรื่องแบบนี้บ่อยมาก เมื่อมีคนมาขอบูชาพระ ของผม มีอาการเกิดขึ้นผมก็จะลง ในเพจ เพื่อให้ แฟนเพจมารับรู้ ก็มีผู้หญิง หลายท่าน สัมผัสพลัง ได้เร็วกว่าผู้ชายหลายท่านก็มี ตัวอย่างการเช็คพลังของพระกริ่งปวเรศ อธิษฐานครั้งแรกว่าพระกริ่งองค์นี้ หลวงปู่โตร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกด้วยหรือไม่ ข้าพเจ้าขอชมบารมี เมื่ออธิษฐานแล้วไม่มีปฏิกิริยาอะไร ก็อธิษฐานต่อไป พระกริ่ง องค์นี้ กรมพระยาปวเรศร่วมอธิษฐานจิต ปลุกเสกด้วยหรือไม่ ถ้ามีอาการขนลุกหรืออาการอย่างอื่น ก็หมายความว่าพระกริ่งองค์นี้กรมพระยาปวเรศปลุกเสก แต่หลวงปู่โตไม่ได้ร่วมปลุกเสก ผมให้ลูกศิษย์ของผมคนหนึ่ง ได้สัมผัสพลังของพระกริ่งปวเรศ ที่อธิษฐานจิตปลุกเสกยี่สิบหกพรรษา เขาสัมผัสแล้วเขาบอกว่าเขาทนไม่ได้ ต้องขอตัว และต่อมาอีกสองวัน เขาโทรมาคุย และบอกว่า วันนั้นเขาปวดหัวข้ามวัน ต้องทานยาพารา อาการปวดหัวจึงจะหาย เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ไม่ได้แต่งขึ้นมา เข้าไปดูใน เพจ เฟซบุ๊ก ของผมได้เลย ท่านห้อยพระแบบไหน ห้อยพระ เชื่อที่เขาบอก ห้อยพระติดรางวัล แล้วท่านแน่ใจได้อย่างไรว่า พระที่ท่านห้อยอยู่เป็นพระแท้ แต่ที่ท่านสัมผัสพลังพระได้เอง ท่านย่อมเชื่อตัวเองมากกว่าใช่หรือไม่ครับ เมื่อพยานวัตถุมีแล้ว ก็ค้นหาข้อมูลเพิ่มเติม จนมั่นใจแล้วว่าพระกริ่งปวเรศชุดที่ผมมีอยู่ เป็นไปตามที่บอกไว้ข้างต้น และผมกล้าพูดได้เลยว่า พระกริ่งปวเรศชุดนี้มีพลังพุทธานุภาพ สูงกว่าพระกริ่งปวเรศเนื้อนวะกับดำ หรือพระกริ่งองค์ดำองค์ดังทั้งหลาย ที่ว่ามีเพียงสามสิบองค์ ท่านลองพิจารณาดูครับ จะเชื่อก็ดี ไม่เชื่อก็ดี ไม่ต้องสร้างวาทกรรมต่อกัน กรรมของใครก็ของใคร ต่อไปขอเชิญชมพระกริ่งปวเรศยุคต้นในสไลด์ถัดๆไป และทริปต่อไปจะนำเสนอพระกริ่งก้นคกบทยา พระกริ่งปวเรศพิมพ์อื่นๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับคุยไปคุยมาทั้งรัชกาลที่สามและรัชกาลที่สี่ ตกลงว่าหลวงปู่โตถูกรัชกาลที่สี่ขับออกจากอาณาจักรของพระองค์ ไม่ใช่รัชกาลที่สาม ต้องขอโทษในความผิดพลาดด้วยครับด้านหลังพระกริ่งต่อโค้ดหยดน้ำสามโค้ด ด้านหลังจานปวลและพศสองสามแปดศูนย์ ซึ่งเป็นปีที่สร้าง และพศสองสี่หนึ่งหนึ่ง ปีสุดท้ายของการปลุกเสก เท่ากับว่าพระกริ่งองค์นี้อธิษฐานจิตปลุกเสก สามสิบเอ็ดพรรษา พลังพุทธานุภาพสูงมากก้นพระกริ่งเป็นแบบก้นถ้วย มีรอยตะไบหยาบและลึก สังเกตที่รอยตะไบจะไม่เป็นเส้นตรง มีรอยจานอักขระ ซึ่งการจานอักขระแบบนี้จานได้ยากมาก เนื่องจากว่าผิวขรุขระ ผิวไม่เรียบ พระกริ่งปวเรศองค์นี้ อธิษฐานจิตปลุกเสก สามสิบพรรษา พ.ศ. สองสามแปดศูนย์ พ.ศ. สองสี่หนึ่งศูนย์ พระกริ่งปวเรศองค์นี้ มีพลังพุทธานุภาพสูงมาก สูงกว่าพระกริ่งเนื้อนวกับดำทั่วไปหลายเท่านัก พระกริ่งปวเรศ ที่อธิษฐานจิตปลุกเสก ตั้งแต่สิบพรรษาขึ้นไป ผมเรียกพระกริ่งองค์นั้นว่าพระกริ่ง อนันตญาณรัศมีวิสุทธิคุณ กระแสญาณไม่มีที่สิ้นสุดประมาณไม่ได้ มีคนเคยสัมผัสพลังโดยตรง สัมผัสแล้วต้องรีบวางทันที คือไม่สามารถที่จะรับกระแสพลังอันนั้นได้ ผมเคยยื่นพระกริ่งปวเรศ ที่อธิษฐานจิตปลุกเสกสามสิบห้าพรรษาให้กับลูกศิษย์คนหนึ่ง เมื่อผมยื่นให้เขา เขาบอกว่า อาจารย์ผมยังไม่ทันอธิษฐานเลย พลังมาเต็มเลย มาแรงมากอีกสักพัก เขาต้องคืนพระกริ่งให้กับผม เมื่อคืนพระกริ่งแล้วเขายังบอกว่า ยังแรงอยู่เลย ผมจำเป็นต้องเปลี่ยนเรื่องคุย เพื่อหยุดกระแสพลัง มิฉะนั้น เขาจะได้รับอันตราย คนที่เข้ามาฟังถึงตรงนี้ จะเชื่อก็ดี ไม่เชื่อก็ดี เรียนรู้ต่อไปครับ